โอ้ต้องเก็บโซก่อนเลยอึ๊บ เอ้ยเก็บไม่ได้ เก็บโซไม่ได้ คนดู มันหอ ไอ้เหี้ยมันแม่กูเก็บโซ ว้าย เออนี่มันไม่เอ็กอย่างน้อยอันนี้ก็ไม่เอ็กโอ้โหอีกเม็ดเย็ดเป็ด เก็บโซไม่ได้ ไม่ได้อยู่วันนี้ ถอยเกตก่อน เก็บโซ โอ้ยจะยังไม่ตายอีกเลยทำไมไม่ตาย ทำไมยังไม่ตาย โอ้โหแรงจัด เอ้ย โอ้โหพี่ โอ้ย โอ้ย พี่ โอเค ว้าว เออสองโซแล้ว มึงมา ไอตัวนี้ปล่อยดีกว่าต้องฆ่าตัวนี้ ไอตัวนั้นปล่อยไปเอาละเคิลปล่อยไปมันกาก ฆ่าผู้ไฟนี่แหละ เดี๋ยวมันให้สุ่มผู้ไฟกับอันนั้น ว้าว ก่อแตกดิ เอาแทงมา ไม่เอาออราเคิลนะมึงเอาผู้ไฟผู้ไฟให้กูผู้ไฟ ผู้ไฟ เฮ้ย เอาตัวโคตรยากมาเลยไอเวน อันนี้ไปก่อนไป กูเอาผู้ไฟไม่ใช่อีนี่อีนี่สู้ไม่ได้เลือดแม่งเต็มหลอดเลย บอกว่าเอาผู้ไฟ อ๋อ ไอเวนเอ้ยอุตส่าห์เหลือผู้ไฟไว้ มึงยังมาอีก โอ้ย ไป กี้อู้กี้ว่ะโอ้โห ตัวนี้ตายแล้วแหละ สามโซกูจะตายห่าแล้วมีแต่เลือดติ่งนึง โอ้ยมาดิ ตันแก้นานะ ให้ออกก่อนดีเคนะว่าจะเมื่อกี้เออเมื่อกี้มันมันออกผิดอยู่ ต้องแก้ก่อนแก้อะไรขอบคุณมากคาราบาว